กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะฮะกลับมาพบกับ Evil Gamer นะฮะช่องนะฮะ ก็ได้ Legend แล้วเว้ยคุณแบบนี่ผมเปลี่ยนจากอะไรนะเอ่อ Evil Rank ห้าเป็น Evil Legend Legend <laughs> สองพัน Legend พันกว่านะ เอ่อ เห็นอย่างนี้นี่ขึ้นมาวันที่ห้านะฮะห้าพฤษภานะจริงๆ ต้องต้องบอกว่าขึ้นห้าเช้าเลยนะคือ เล่นจนถึงตีหนึ่งนอนนะฮะตื่นมาแล้วก็เล่นใหม่นะตอนแรกก็คือใช้อันนี้รู้ Road to Legend ก่อนเดี๋ยวจะ ตอนนี้พยายามแบบเปลี่ยนคอนเทนต์นะฮะให้เป็นแบบว่า how to Road to Legend นะว่า ตอนแรกผมใช้ deck นี้นะฮะก็คืออ่า อ่า Demon Hunter นะแต่เป็นเวอร์ชั่น ใส่ อีเจนะอีเจยิงนะเราของเรานะฮะ ซึ่งเล่นเชื่องเอื้องเสื่องมากนะฮะแล้วก็มีโปรฝรั่งนะคนหนึ่งนะฮะ เล่นเวอร์ชันไอซ์นะฮะ ซึ่ง ตัดตัดเจออกแล้วใส่ไอซ์นะฮะเป็นเป็นเวอร์ชันขนไอซ์นะโอเคเวอร์ชันขนไอซ์นี่ก็ ก็เล่นง่ายกว่าไหมเอ่อผมว่าเป็นเน้นเกมเร็วนะฮะแต่ว่า ก็เล่นมานานมากสลับกับ deck เอ่อ Spell Druid นะฮะแต่ว่าเป็นเวอร์ชั่น อ่าที่ไม่ใส่ใบเคลียร์ไปใส่ไวโก้แทนนะฮะซึ่ง อ่า ผมว่ามันก็ยังเล่นยากอยู่ดีนะ ของตาไทยใส่ไอ้นี่ดีกว่านะซึ่งวันนี้เราไม่รีวิวนะเรารีวิวสิ่งนี้นะนี่คือ fucking Highlander Hunter ฮะซึ่งจะจะได้ผมจะได้ หนึ่งพัน win พอดีถ้าชนะนะฮะ ก็แล้วถามว่า deck นี้เล่นยังไงนะฮะคือ mechanic มันเยอะมากนะเขาเชื่อแล้วว่าผมจะเล่น ผมจะเล่นแบบไม่ตัดให้ดูว่าว่าแพ้ชนะเป็นยังไงนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาให้ดูก่อนแล้วกันคือ อันนี้นี่คือผมจะเห็นว่า Highlander เนี่ยมันประกอบด้วยหลายอย่างนะฮะหนึ่งคือ Highlander Mode นะฮะ อ่า ตัวนี้ถ้าเกิดว่ามีการไม่ซ้ำนะฮะจะทำให้เกิด เกิด King Dust เอ้ย King Crush ชะขึ้นมานะฮะก็ อันนี้จะทำให้เราเหมือนกับเราจ่ายเจ็ดได้จ่ายเจ็ดยิงแปดได้นะฮะ ซึ่งซึ่งอันนี้มันจะเป็นสิ่งที่เราวาดฝันไว้ว่าจะเกิดเรื่องนี้ขึ้นนะฮะแล้วก็ อ่า เวอร์ชั่น อีกอันที่ไม่ซ้ำของ basic ก็คือ อ่าเซฟิตนะเซฟิตนะผมเรียกขอเรียกเซฟิลอตได้ไหมเออกำลังอิน Final นะฮะ ก็ อ่าอาเซอาเซฟิกนะมันก็อาบังเรานะก็คือ มัน มันจะทำให้ ตัว เราเนี่ย คือจริงๆต้องเข้าใจนิดนึงว่า deck นี้เนี่ย มันไม่ใช่ finisher แบบเด็ดขาดนะเราเป็น finisher เมื่ออยู่หลังเกมนะ คุณเล่นตอนมันแบบ มันไปไกลๆแล้วก็ได้อะอย่าไปอย่าไปกังวลนะ คือสมมุติ ถ้าคุณไปดูในคลิปมันจะให้คลิปมือแรกเว้ยแล้วก็แต่ว่านี่คือใบกิจเกมที่เราแท้จริงนะฮะ คือ Dragon Queen นะฮะซึ่งอเล็ก Dragon Queen นี่คือเป็นเป็น finisher ของเรานะนี่สังเกตดูว่า ของที่ทำให้เราลงทุนทำ deck Highlander มันน้อยมากนะ แต่แต่เรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้เพราะว่าเรามี mechanic ที่เยอะอยู่แล้วนะของ deck นี้นะฮะเช่น มี ชุดกับดักนะฮะ นี่อธิบายละเอียดนะมีชุดกับดักนะที่ดีนะฮะ อย่างนี้นะแล้วก็ อะไรวะอีกใบหนึ่งเป็น เดี๋ยวนะ อ่า ไอ้นี่งูงูกับดักเรียกงู กับดักเรียกงูงูอยู่ไหน นี่นี่ นี่ฮะอันนี้ชุดเซตกับดักเรียกงูนะแล้วก็ อ่าเซต เซตเอ่อ demon ที่มาเซตที่มาใหม่ก็คือ demon ตัวนี้นะ ซึ่งดีมากเพราะว่าต้อง keep มือแรกนะนี่คือ best keep ever เลยนะคือ คว่ำในตาสองนะฮะแล้วก็มันจะสอง turn มันจะ โผล่มาตีใครก็ได้อย่างสุ่มๆนะฮะซึ่งเป็นเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะฮะกับเกมนี้นะฮะ แล้วก็ จะมี Rush Mode นะฮะซึ่ง ซึ่งเป็นตัว mechanic ที่แบบ ทำให้เราแบบว่า ดูดตัวนี้ขึ้นมานะฮะได้นะฮะโดยที่ เราเราใช้ใบเชื่อมโยงเป็นใบนี้นะฮะซึ่งมันจะเขียนว่าจั่วบีดแล้วเกนสามสามนะซึ่งไม่ต้องกังวลเรื่องจะจั่วแบบ จะต้องจั่วตอนหลังให้มันเป็นเจ็ดเจ็ดไหมไม่ใช่นะก็คือ คุณอาจจะสามารถที่จะดึงตัวเนี้ย ที่เป็นร่างแรกอะของสองใบนี้ออกมาก็เก่งแล้วไง คือการไล่สามเจ็ดห้าก็คือเหมือนกับเป็นใบไล่สาม trade ใบหนึ่งนะฮะ ซึ่งอย่างใบเนี้ยขึ้นมาในร่างแรกเป็นห้าก็คือโอเคแล้วแล้วก็ เอ่อร่างร่างร่างหลักนี่ก็คือแบบในกรณีที่แบบตอนหลังอะไรเงี้ยก็คือจะเป็นเซตที่แบบ เป็นเซต rush minion อ่ะเออแล้วตัวนี้มันจะดึงไอ้นี่ได้ด้วยตัวไกลล่างอ่ะ ซึ่งไอ้ตัวไกลล่างเนี่ยมันจะมีข้อดีตรงที่ว่า มันทำให้เราแบบ คุมบอร์ดได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่ต้อง keep ไงเราแบบ เรารอดูดขึ้นมาก็ได้อะไรเงี้ยซึ่งซึ่งมันดีนะแล้วก็ สุดท้ายของเรื่องนี้ก็คือเซตมังกรนะฮะซึ่ง ซึ่งเป็นเซตดั้งเดิมนะจาก list มังกรทั่วไปนะฮะซึ่ง อย่าไปกังวลอย่าไป keep ไม่ต้องกังวลว่าจะจับไม่ได้ไม่ต้องกังวลว่าจะมีมังกรไหมนะเพราะว่า deck นี้ไม่ได้ depend on แบบนั้นนะก็คือ คือพูดง่ายๆคุณตีไอเนี้ย Storm Ham อะไปเปล่าๆโดยที่ไม่มีมังกรก็ได้ อย่าอย่ายึดติดหรือไอ้ตัวเนี้ยลงเปล่าๆก็ยังไหวนะฮะก็คือ แต่สังเกตดูเขาจะใส่ใส่มังกรตัวนี้มาด้วยซึ่ง list มังกรหลักของ deck มังกรล้วนจะไม่ใส่นะฮะแต่ว่า ไอ้นี่จะมีข้อดีเพราะว่ามันมัน run ได้หลายอย่างเช่นมันคู่กับใบนี้หรือ หรือคู่กับเอ่อ หมานะ นะได้นะฮะซึ่ง ซึ่งเนี่ยมันเลยทำให้ deck เนี้ยมัน อร่อยขึ้นนะพูดง่ายๆนะกลมกล่อมนะกลมกล่อม แต่ว่า deck อย่างที่บอก deck ก็ถึงยังไงก็ตามมันคือ Highlander คุณมันพึ่งดวงค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็ ผมเชื่อว่า ไม่รู้ดิพวกคุณแบบ คุณต้องลงลงเล่นเว้ยต้องยอมลองแพ้ดูก่อนน่ะ นี่คือผมผมผมเป็นเลเวลเก้าเก้าเก้านะคุณดูให้ดีนะอีกหนึ่ง จึงตอนนี้คือสุ่มเจอแต่หินหินนะบอกเลยนะ ก็ได้ใช้จะได้ใช้ hunter ร่างใหม่หรือไม่ก็ว่าอีกทีนะฮะ เปิดมาก็
Rexxar
โอ้เจอนี่อีกแล้ว
versus Illidan.
และ rank สี่เลยนะผมโคตรเสียเปรียบนะเพราะว่าดวงมันจะเข้าทางเขานะก็
This ends now! Let the hunt begin.
นี่มาถึงก็แบบว่าเป็นห่วงความพ่ายแพ้ตัวเองก่อนนะฮะ เอ่อ เก็บมังกรตัวนี้ไว้ไหม ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่นะ แต่กลัวไม่มีอะไรเล่นตาสองอะ ไม่เป็นไรช่างมันมูทิ้งให้หมดเลยดีกว่า deck เนี้ยผมมองตอนแรกอะตอนผมเห็น list ครั้งแรกผมนึกในใจว่า เล่นได้เหรอวะ เออ คุณไม่เข้าใจอารมณ์แบบนะแบบเราแบบเล่นได้เหรอวะมันคืออะไรวะเนี่ยอะไรเงี้ยแบบ
The fires of vengeance burn bright!
เนี่ยอย่างตรงเนี้ยถ้าเป็นเป็นคุณเนี่ยคุณอาจจะแบบคอยแล้วก็ยิงนี่ไปใช่ไหม ผมไม่นะผมจะใช้แบบเซลฟิตแล้วก็ยิง
Your wish is my suggestion.
ยิงไอ้นี่ดีกว่านะ เนี่ยทำอย่างนี้ดีกว่านะฮะ ซึ่งมันแบบ เนี่ยแล้วตาตาต่อไปเขาลงอะไรมาแก้หรือเขาตีเราก็เสียสาม life อะไรเงี้ยคือ คือมันได้เนี่ยเห็นป่ะตอนนี้ผมดิวดิวสี่และสามแบบ
I see.
deck นี้ไม่มีมีการ get life แค่แบบ น้อยมากนะแบบ
Alakazam!
ผมจะเก็บนะเก็บไว้ยิงอาวุธเขานะ เนี่ยตาสามลงมังกรมังกรพิษไปก็คุมบอร์ดได้แล้วอะไรเงี้ยแบบ เนี่ยไม่มีของลงแล้วคือ เขาอาจจะคิดว่าแบบ เราเจอ control หรือเปล่าวะอะไรเงี้ย จริงๆน่าลงไอ้นี่นะน่าลงกับดักนะแต่ว่า ผมอยากทำบอร์ดไงแล้วผมอยากสุ่มด้วย เออ โจรตัวจริงๆแล้วลงเดดวิงดีกว่าไหม เดี๋ยวไลท์ไม่พอ
Alakazam!
เราไม่มีการ์ด get life แล้วนะ เซฟิตเป็นของ get life ใบเดียวใน deck เรานะ อันนี้ไม่ควรลงตาสี่แต่ลงตาสี่จะต้องตายเสมอ เป็นเป็นคำสาปฟาโรห์นะ เป็นคำสาปฟาโรห์นะบอกเลย ผมไม่อยากบอกอะผมอยากตีออมากอะตอนเนี้ย เออ ไม่อยาก trade ใดๆแล้วตอนเนี้ย แต่ไม่ได้อะเราต้อง ผมไม่อยากว่าอะไรเลยนะ ผมว่าตรงตรงนี้ดีกว่า แล้วก็ เอ่อ เผื่อเขาลงไอตัวไล่ห้ามา เราต้องให้เขาตีตัวนี้ทิ้ง เขาอาจจะไม่กล้าตีเขาอาจจะกลัว return อะไรอย่างเงี้ย สังหรณ์ใจพิลึกพิลั่นนะนั่นไงว่าแหละ เดี๋ยวลงตายหมดชัวร์ ลงตัวไล่ห้ามา เนี่ยถ้าผมได้มังกรเนี่ยมันจะเจ๋งมากเลยที่ลงไม่ได้เนี่ยเห็น
My blades will sing.
ปะ ตายหมดป่ะอย่าตาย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 เยี่ยมยอด โอเค โอเคเหลือแปด life แล้วเพื่อน ช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย อัลลอฮ์อักบา อัลลอฮ์อักบา เซฟิตอยู่เอ้ยนี่อยู่นานมากอะ คลาวโด ยาเมเตคือเลโดนยิงเลย โอ้นี่โหดจี้มากโดนยิงเลยอะ เออไม่เป็นไรนะผมจะลง แนะนำนะลงตาหกเสมอนะ มันโกงมากนะ เราอย่าไป อย่าไป มีผลทางด้านจิตวิทยาอย่างหนักบอกเลย โดนเจ็ด damage อะรวดเร็วแบบเออ เฮ้ยเหลือสามแล้วคุณ กายล่างไปนี่เข้าหน้าจบ
My blades will sing.
เอา เหอะอย่าตาย ถ้าตายซวย ไม่ตายชนะเลยนะฮะ จบแล้วครับ ได้พัน
I yield.
ได้หนึ่งพันอย่างรวดเร็วนะฮะ ตาอื่นๆแพ้ได้แล้ว <laughs> นี่ โอ้โห โคตรสวย เย้โอ้ย เล่นตั้งนาน แรงไม่มีเพิ่มเลยศาสตร์เล่นมาตั้งหลายหลายวันแล้ว เออ ผมจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้เลยได้ไหม ผมไม่ไหวแล้วอะ เออ พวกคุณจะดูอะไรกันนักหนาวะ เออ รู้สึกแบบเก็บความอิ่มเอิบใจนี้ไว้ได้ไหมนะฮะ โอ้กลับขอให้ขอให้ใส่ขอให้ใส่กรอบเท่ขอให้แพ้กรอบเท่ นี่
Beasts are above deceit.
เห็นเปล่าจากเดิมไม่ง้างนะยังไม่ง้างนี่ง้างแล้วโอ้โหดูดี มันต่างกันตรงไหนวะ ไม่มีดู มันชำนาญขึ้นแล้วแหละเกาะมันไอ้ผ้าคลุมมันสีอ่อนลงเหรอวะมันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลยนะ เออทำไมมันไม่มีร่างอะไรอื่นบ้างวะเนี่ยไอฮันอโลนอะไรของนายเนี่ยเออ เสียงภาคก็ไม่มีใหม่ต้องมีเสียงภาคใหม่มาให้แล้วอย่างพูดนะผมว่านะ ทาง ทางเกมอะทางเกมดีไซน์อะต้องมาแล้วนะต้องแบบว่า ต้องทำเพิ่มโอ้โหนี่นี่ผมแพ้ทางนะฮะ โปนูบ อะ
You asked for it.
โปนูบ
Let the hunt begin.
ผมคีปดากอนไว้ได้ไหมเนี่ย อย่าอย่านะอย่าโลภเด็ดขาดนะใบไล่สวยที่แบบควรที่จะคีปมีใบเดียวนะไล่สูงสูงนะคือ อีตาอีตาไล่เจ็ดอะอีบันอะแบนอะเออ ไอ้นั่นแหละนะคือคือนายนายเอาเต็มที่เลยนะฮะ ผมไม่แนะนำให้ลงมังกรด้วยซ้ำแต่ว่าแบบ ใจมันเรียกร้อง ตัวนี้ถามว่ามันดีไหมผมมองว่า น้องเขาไม่ได้มาแบบ น้องเขาไม่ได้มาเพื่อแบบว่า น้องเขาไม่ได้มาเพื่อแบบแบบอะไรมากมาเทรดอะเออ มาเทรดร่างแรก จริง ร่างสองไม่ค่อยได้มีความประโยชน์จำเป็นอะไรในชีวิตเท่าไหร่นะ อืม ผมว่าผมเอาไอ้นี่มาดีกว่า แม่นี่แก เอ่อ จำเป็นไหมอ่ะ เอาอะไรมาเล่นตาหน้าดีกว่าไหม บอร์ดก็ดูไม่มีอะไรเลย เอาตัวใหญ่ไว้แล้วกัน เห็นแค่เห็นแค่ของดัดแพงนะ ไม่มีประโยชน์เลยเลยนะจริงๆขยะมาไล่หกหรือหกเจ็ดเนี่ยแบบ เอามาต่อเอามาต่อยอดมังกรนั่นเองจริงๆควรจะเอาใบกลางเสียดายเลือกไปแล้วด้วย โอ้ฟีดด้วยอ่ะโคตรเบื่อเด็กแบบนี้อ่ะ บอกเลย เนี่ยผมควรจะจริงๆเมื่อกี้ควรจะเล่นในนั้นมากกว่า
To my side. That means
ตีไม่ได้อีก
away.
นายเป็นหมีเลยนายควรจะแบบตีได้ชาร์จด้วยนะ
I have trained for days!
ตรงข้ามกับ หมูอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่อยากบอกผมอยากลงไอ้นี้แล้วก็ตีทีเดียวทิ้งอ่ะแต่มันตายไง เราต้อง เราเล่นมุกนี้ สี่ห้าหก ว่าไงเราต้องตาย ต้องตายวนไป เรามีเบลิต ไอแอร์ อืม
We're gonna have some fun!
ยิง เอ่อ
I am the iron hand of the wastes.
ไม่มีประโยชน์อะไรมากตอนนี้ เอาอย่างน้อยอีไว้ก่อนนะเพื่อไม่ให้มันตีนะ
Winds of the South,
โอ้ หนักกว่าเดิม
come to my aid!
วินฟิลี่ วินฟิลี่ลัช นั่นไง เน้นเก็บอย่างเดียวเลยนี่ว่า เราได้มาฟรีนะ เราไม่แคร์ บอกเลย อ้าวหลงกลว่ะหลงกลมายาว่ะ หลงกลมายาว่ะ เดี๋ยวนะ
Your wish is my suggestion.
ที่นี่ได้ปะ นั่นไงจริงด้วย
Let me change your mind.
เฟสเป็นหลัก ลักเป็นรองนี่ กระแทก กระแทกเข้าไป
You're in my hands now.
เอาเถอะ กล่องกล่องเป็นผมผมกล่องเลย กล่องมาเอาหูไม่ฟีดฟีด โอ้สุ่มด้วยนี่ว่า โอ้เซฟีดไม่น่าใช้เร็ว ไม่น่าใช้ในเร็วเลย อ้าว อ๋อ เขามีคอย คอยยังไม่ใช้ โห มันกักยันลูกบวชมากอ่ะ มันกักนานเลย
Alakazam!
Obey.
ตอนนี้ผมอยากได้นี่มากเลยหมา แต่หมาไม่มาให้ผมอะเออ หมาไม่มาให้ผมเลย สี่ตัววะ เออ อย่าไปสนใจนะเคลียร์อย่างเดียวอะ เคลียร์บอร์ด เชฟฟิเคลียร์บอร์ด เจ็ดเจ็ดอะ จั่วนี่มา จั่วมาลงไอ้นี่แล้วลงบ็อกซ์ เคลียร์ฟีด แช่แข็งกันรัวๆ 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 คำถามคือ มีมีอะไรที่แบบ เกณฑ์เลือดได้ แล้วไม่ตายจาก การถูกระเบิด มาแล้ว เคลียร์บอร์ด และเกณฑ์เลือดไปพร้อมกันได้หรือไม่คำถาม เยี่ยมยอด thank you ครับผม เออ การตายที่สง่างามคือการฆ่าตัวตายด้วยตัวเอง เป็นสับ เอ้ยย่ำใจย่ำใจเล่นอีกตางแล้วกันแล้วถ้าแพ้ก็ช่างมันแล้วนะเพราะถึงว่า นี่มันสองศูนย์แล้วนะโหถือว่าแบบเปิดมาดี เนี่ยผมลองสังเกตแล้วถ้าอัดประมาณสามเกมมาครึ่งจะค้างนะครับเพราะว่า เอ่อแรมมันน้อยนะฮะไม่ใช่แรมมันน้อยความจุมันน้อยนะฮะอย่าถามว่าข้างในมีเอาแล้วไงกูเจอเด็กที่มันเป็นใบเหมือใบเมาของโลก
Rexxar versus Anduin. The light shall bring victory.
นี่มันเป็น deck แบบว่าโจทย์ เก่าโจทย์ทำลายโลกผมผมสามอันเลยนะบอกเลย
Let the hunt begin.
อยากเก็บไอ้นี่ดากอนไว้มากแต่ว่า เออเก็บก็ได้ ช่างมันเถอะผมไม่เอาอ่ะผมอยากได้ดอกหนึ่งมาลง อย่างสง่างาม เออ หนักกว่าเดิม <laughs> เชี่ยแม่หนักกว่าเดิมกดยอมเลยได้ไหมวะเนี่ยไหนๆก็ลดไม่ลดไม่ลดเท่าไหร่แล้วเออ
By blood be born again!
โอ้โห ดูแบบ ดูผมเกลียดเด็กดีมากเลยนะบอกเลยแบบ เออ ต้องเก็บไว้ยิงตัวไอ้ตัวที่มันไอ้ epic ที่มัน add mana แต่ผมอยากลงอ่ะผมต้องการบอร์ด ตอนนี้
Count your blessings, mate.
โอ้บอย เอาเหอะต่อต่อยกูด้วย ต่อยกูด้วย อืมแหม่ ชั่ว ไอ้สารชั่ว มันจะรู้ว่าเป็นใบ return เนี่ย ไอ้ใส่ใบนี้กันด้วยเหรอวะ อ๋อ มัน มันอีโว อีโวมา นั่นไงว่าแล้ว deck นี้ list มัน ถ้าคุณเห็น list นะ คุณจะรู้สึกแบบ อะไรวะ แบบ มันทำไมมันมั่วอย่างงี้วะ จริงๆคือ การละครมันสุ่มมอนได้ เพราะนั้นเราเจอแบบ ของแปลกๆอ่ะ แบบเยอะมากเลยแบบที่เราไม่รู้ว่ามันคือแบบมันคือ list จริงมันเปล่านะ เพราะฉะนั้นต้องไปเช็คใน list จริงด้วย เออ ว่าแบบมีอะไรบ้างอ่ะ ผมจะตีทิ้งไว้เนี่ยเพราะว่ามันมันฮีลได้ได้ การฮีลมันทำให้แบบ ตัวไอ้ นี่ เกลียดใบนี้มาก แล้วก็ปิดแล้วก็เปิดมากอะแล้วแบบบางทีได้ตัวเองจั่วได้ตัวเองจั่วได้ตัวเองจั่วแบบ ขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา เออ บ้าบออ่ะ แล้วดูดิแบบว่าตีไปตั้งเยอะ ไส้ไส้กลับมาเท่าเดิมนะ แต่ไม่เป็นไรนะเราไม่เคยใจเย็น ไม่เคยใจเย็นนะ กับดักใบสุดท้ายเราออกมาพิทแท็บพิทแท็บ เดี๋ยวเราลงอีบิ๊กเลยนะ ก้อนน้อยตาพองเรามังกรน้อยตาพองเรา
I will act as your scale, Dragon Lord.
ไม่มีกับดักอื่นหรอเช็ค ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องตีนะเขาตีเข้ามาว่ายกเองตัวเองไป
We are all bound to
โอ้ลดค่าไล่ลดค่าไล่ ยิงอย่าอย่ายิงอย่ายิงโอ้โหยิงยิงพอดีเป๊ะเลยอ่ะ return ตี return ตี โอ้โหมีทุกอย่างมีทุกอย่างที่โลกต้องการ ไม่ main นะฮะมาจาก ไม่ main ด้วยนะมาจากไอ้นี่นะใช่ไหม โอเคงั้น ไม่มันต้องไม่ฮาฟเฟอร์มันเวอร์ไปเปล่า
To my side.
รีออก
The fires of vengeance burn bright!
โอ้ ย ขึ้นมือไปอีกเนี่ย ไล่หกอีกทีแต่ลดค่าไล่ทั้งมือมันคุ้มแสนคุ้มนะบอกเลย เออ แต่มันต้อง invoke twice ด้วยมันถึงได้เก่ง อ้าว คิดผิดคิดใหม่น้อง ขึ้นไปบนมือซะ เล่นพลาดไอ้ที่ต้องเอาตัวนี้ขึ้น แต่เขามีกลาคอนไม่กังวลนะ สองตัว นั่นไงจริงด้วย ฮิวฮิวฮิวมีด้วย เยส โอเค กว่าจะออก ไม่ต้องลงนะหนึ่งสามไม่มีประโยชน์ขยะมากตอนนี้ ไม่มีอะไรฆ่าได้แล้วอะ ที่เขารีบแปลงร่างเร็วมากแสดงว่าของบนมือก็
You are too late. His return is nigh.
ได้ อะไรไม่ได้จริงตอนนี้แบบ เจ็ดแปดขาด เซลฟิตมาได้ไหมไม่มี เอ่อทอนมาได้ทอนไม่ได้มา ชิปหาย
Nothing but a bunch of big bears!
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าหกเจ็ดสิบแปดก็ยี่สิบ ยี่สิบ กว่ากว่า เราทำยังไงดีเราต้องการต้องการเดดวิง ต้องการอะไรเคลียร์ได้ โอ้ย กีฟสองตัว ปั้นด้วยปั๊มด้วยกรีดด้วยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ไม่มีอะไรแก้ได้แล้วตอนนี้ เด้ บอกเลยว่าเจ็ดเด้มากๆตอนนี้ต้องการอะไรอ่ะ ดวงลูก ช่วยพ่อด้วย
Life and hope are worth fighting for.
เชี่ย
We are friends now. Hello, friend.
โอ้ดูแล้วดูมันให้ ไม่มาเดดวิงอะเดดวิงก็ต้องมา
Job's done.
โอเคยอม โอ้โหมาขนาด นี้ยังไงก็ต้องยอมนะพี่น้อง
Well fought. I concede.
แหมเดดวิงมันไม่มา ถ้าเดดวิงมาผมแล้วเจอเดดวิงก็เกิดหน้าตาเหมือนเดิมมีอีกสองตัวไม่คุ้มอยู่ดีนะโอเคเอาเป็นว่า ชนะสองแพ้หนึ่งนะถือว่าเนี่ยได้หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งพอดีนะ เราหยุดดีกว่านะผมจะเอา deck อื่นไต่แล้วนะผมเริ่มแบบจะอ้วกออกมาเป็น <laughs> จะอ้วกออกมาเป็นไอ้ hunter แล้วนะเออ ก็ถามว่า deck นี้แพ้จริง deck แพ้ control นะเพราะ deck เป็น tempo นะเออ แพ้พีทนี่ไม่แปลกใจผมไม่ผมเล่นผมไม่เคยชนะเลยนะแต่คือคือเป็นไปได้ว่าเพราะว่าอาจจะการาคอนมันมี deck เราอาจจะ มีตัวเดียวอะที่ใช้เคลียร์บอร์ดอะคืออีตาอีตาบังมันอะใช่ป่ะ ถ้าบังมันไม่อยู่มันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีมันแพ้แน่นอนนะฮะก็ แต่แต่มันใช่ป่ะมันไม่มีเนี่ยใช่ป่ะไม่มีเคลียร์บอร์ดอื่นนะมีมีเนี่ย เอ่อ combo อะไรนะเนี่ยกับกับปล่อยหมาใช่ไหมกับปล่อยหมา ซึ่งมันแบบมันไม่ทันไงบางทีมันมันบอร์ดมันเกิดขึ้นมาได้อีกอะไรเงี้ยแต่ในขณะที่ ฝ่ายเขาก็คือมีแบบ wipe wipe up clean ได้อะไรเงี้ยมันก็จะต่างกันนะฮะก็ ก็มาแค่นี้แหละคุณผมยืนยัน deck นี้ใช้ได้นะผมได้ legend โชว์เห็นเห็นอยู่แล้วนะ จะไปโกหกคุณเพื่ออะไรนะฮะก็ ลองเล่นดูนะถ้ามัน ผมแนะนำก็สมมุติคุณเจอ aggro เยอะๆนะก็เอาอันนี้ออกแล้วก็ใส่อันนี้แทนนะฮะ แต่ว่า ผมอยากบอกเลยว่า matchup เสียเปรียบของเราไม่ใช่ ดี เค นะ matchup เสียเปรียบเราคือพีทนะ ครับผมแค่นี้ครับสวัสดีครับ โย